โอ
หรือว่า
้
ขี่มาแต่อุดรน่ะ
อุดร
ครับ
ว้านขี่มาแต่อุดร
ถ้าขี่มาจะรอถ้าไม่ไม่ขี่ไม่มามาถึงก็เบี้ยก็ขี่มาไง
เอ้าแล้ว
อ่ะสวัสดีครับผมก็สวัสดี
คือเขาไปขี่
FC
อ้าวกับขาดทุนเท่าไหร่
ทุกทุกๆท่านนะครับผมก็อยู่กับแม็คคันเร่งจมนะครับ
เอาเงินหมื่นแต่ว่า แค่เครื่องมาขี่แล้ว
นี่ก็วัยรุ่นจอยได้มาเอ่อซ่อมรถช่วยนะครับผม
ผมก็เลย
นี่ น้ำมันคาด ซ่อมรถ ก็ไม่เห็นมี
ซื้อหม้อเลย
นี่ก็
ทุกอย่างเลยนี่
เสียเจมส์ก็มาถึงถึงนี่เลยนะครับ ขับรถไถมาหาเรานะครับ
แต่ว่าพี่น้อง
จักจักจักบาทครับจักบาท
อันนี้ประมาณหาพันวะซื้อมันเขาบอก
อะไร
แกนซื้อหนังซื้อลูกเกม
อ๋อ
นะครับนี่
ครับ
ผมก็เลยขายไปเลยว่าแค่ไม่ได้สตาร์ทได้ชาร์จนี่
นี่ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ซื้อมาใหม่ด้วยครับเท่าไหร่สี่พันบ่
ครับ โอ
ตัวใดวะ
้
อันนี้ก็คือคือพ่อแนนนะครับ
ตัวใดสตาร์ท
พ่อแนนก็จะอธิบาย
สามพันห้า สี่พันซื้อมายิงไปเขาสี่พัน
อ่าที่ว่า อ่าทำ
นี่นี่สตาร์ทตัวนี้ซื้อมาสี่พัน
ทำตัวนี้นะครับผม
ใส่สี่พัน
อืม
อ๋อไดสตาร์ท
นี่ได้สตาร์ท
ครับ
น้อยๆไอ้ง่ายๆนี่นะ
นี่ละอัน
สี่พัน
ครับสี่พัน
บาท
ที่ได้สตาร์ทสี่พันแต่ว่าเขาบอกแล้วว่าสองพันนึงเขาบอก
สุดยอด
อ่า
เขาบอกสองพัน
ครับแต่ว่าเออสร้างสร้างเขาบอกว่าสี่พันผมก็เลยจ่าย
นี่
แต่ค่าสี่พันแต่สรุปแล้วรถรถนี่เฮ็ดเบิดจักบาท
มันกว่าแหละครับมันเกือบสองหมื่นแต่ว่าซื้อมาแค่หมื่นเดียวหมื่นเกือบสองหมื่นแล้ว
อ๋อ
ซ่อมเบิดเกือบสองหมื่น
แม่นี่ไป
สมมติ
ซื้อไม้ด้วยนี่
ซื้อไหมแบตซื้อไหม
ทำไม
ครับ
จังบาทจังบาทนี่
ปู
แบบนี้เอาไปเปลี่ยนเขาเขาให้สองพันเอาแบตเก่าไปเปลี่ยนแบบ
แบตแบตไปเทิร์นเขาเอินไปเทิร์นมันวะ
เออ เขาเอิ้นไปเล่นไปเปลี่ยนอันนี้แผงไฟมันยังอยู่ครบอยู่แต่ว่ามันยังใส่ได้ไฟเดียวไฟตาใส่ได้ไหม
แม่นวะ อืม
เฮ้ยรถมาสิบล้อมา
อันนี้ อันนี้ อันนี้ยกยกให้แน่นเลยแมันวะตะขั้นนี่
ยกให้เลยเอาไปเอา
ยกอุ้ย
เออโอ้
ไปถอด
แม็กลงมาตามชาติ
โอ้โห
ผมบ่ได้บ่ได้หลวมนะ
ครับ
เออเข้าใจ
เออ
แม่เขาง่ายใช่ไหมที่เรียกจะพาเรืออย่าพา
โอ้ ไปเลย มันมีมีแต่
คนเขาครับ
ฮะ
คนเขาครับมันมีแต่
นี่ครับ
อ่ะต่อครับต่อ ต่อครับต่อ เครื่องซื้อมาเท่าไหร่ครับนี่หมื่นห้า
คือหมื่นห้า
สองหมื่นหมื่นสอง
เครื่องเครื่องนี่หมื่นห้าซ่อมเบิดหมื่นสอง
อือ หัวแม่นไอ้เมื่อเครื่องทั้งหมดทั้งยนต์มันนั่นแหมเครื่องยนต์มันแหม
อ๋อ
อืมซื้อมาหมื่นห้า
ตึกตึกตึก
สุดยอดครับสุดยอด
บ่มันบ่แม่นจังซี่เด้ซื้อมาหมื่นห้า
อ่ะเครื่องเท่าไหร่จะแห้งตัวนี้
เครื่องเท่าไหร่วะโอ้โอ้
อันนี้เท่าไหร่
แปด
อันนี้บ่
ครับ
อันนี้แปดแรง
แปดแรงครับ
แรงหมูเป็ดเป็ดแรงยังแรงขนาดนี้เนาะ
แรง
แห้งคนดำปีเลยเนาะ
โอ้คนดำปี
ควนดำแต่ว่าพูดถึงว่าเครื่องเก่ามันนั่นน่ะเขาซื้อมาเต็มสูตรแล้วคือว่าหมื่นห้านะ
รถทั้งหมดซื้อมาราคาหมื่นหา
อืม
ครับ
วันนี้เขาถอดเครื่องไปขาย
เขาต่อเครื่องไปขายเขาเลยเอา
หมื่นหนึ่ง
เออ
เครื่องนี้มาใส่
เขาให้เครื่องนี้เขามาหรือว่า
เออ
ครับบ่เครื่องเขาเองของเขา
เครื่องเฮา เอาเครื่องเขาเอง
ครับ
แต่เขาถอดเครื่องไปขายหมื่นหนึ่ง
เขาลักขายบ่เขาลักขายคือว่าเขาซื้อ
บ่แม่นดอกเอาไปว่าบ้านสร้าง
เออ
อ๋อ
ก็สร้างไปขายเอง แต่ว่าเขาเอาเครื่องนี้ใส่คือ
ลักขายมาซะเถอะ เออ อืมบ่มีเครื่องแลนหั่นดอก
มันเขาอยากได้แค่นี้ มันว่าประหยัดน้ำมันดีเขาว่าเออ
เออประหยัดน้ำมัน
ครับครับ
ใส่รถ
ร้อยโลต่อลิตรบ่
ร้อยโลต่อลิตรบ่แม่นดอก
บ่แม่น
อืม
ถึก
นะครับ
บ่แม่น
ถึกถึกเข้าตัวบ่เนี่ย
โอ้ มันจะ
อืม
ฮะ
หาเคาะขำหอดร้อยโลบ่น่ะ
เขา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 ตัวเขา
โอ้นี่ผมพาผมฮอดผมไม่หวานละหารทรายผม
หกโลมาหน่อย
น่ะ
คันนี้ดีกว่าคันนี้ดีกว่าไหม
เอาอะ
ไป
บอกเลยบอก
เอาอะ
เรื่อยๆไปเรื่อยๆ
บอกขายเลย
คันนี้ดีกว่าคันนี้ดีกว่าตามชาติดีกว่า
นะครับนี่ก็คือ
แต่ว่าถ้าผมพาเครื่องไม้สองเครื่องนี่โอ้ครับ
แตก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  เออโอ้
ไม่ขับอะ
โอ้ไม่มีไม่มีใครมีหรอกมันคือ
เหนื่อยได้ไม่แต่รถอย่างงี้ครับก็
ธรรมดาให้นอนแรงฟันเลย
สำหรับคลิปนี้นะครับก็
โชว์ไปเอาเอาชนแล้วเขียนกระนิ่มอยู่
นิ่มบ่นิ่มแห้งโอ้นิ่มเลยโยกด้วย
หัว
โยกให้ดูพร้อมโยกให้ดูพร้อม
ต้องตายแม่งนะครับ
ผมมาไล่กับว่ามีหลวม
พ่อไอเนนครับพ่อไอแนนพ่อเพื่อนแนนนะครับ
บอกก็เขาเอาหนังมาเปลี่ยนให้แม่เขา
ก็เอาตัวลาไปก่อน
พวงมาลัยนาดี้
เจอกันใหม่
ผมมาไล่ลิสเบก
ฮะรีสเบกว้าสุดยอดสุดยอด
ตายกว่า
เดี๋ยวนะ
ตายแล้วว่ะ
หมอแพทย์นี่
<laughs> เนี่ย
ถ้าไปชาติถึงก็แบบก็นี่ไม่ได้ครับ
ก็ดูอะ มา
ประมาณแล้วเนาะเป็นอาทิตย์แล้วหมอแพทย์อาจจะหมดเนาะ
นี่ใช่ไหม
อืม
ไอ้รีวิวไอ้กินรีวิวอะต้องไม่ค่อยถ่ายแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ผมไม่ได้ขับเนาะ
ครับ
นี่ไว้นี่ก่อน
ถ่ายมาตอน
เดี๋ยว นี่ซื้อลูกยางมาใส่ก็ได้แล้ว คือลูกยางมันเสียนะครับตัวนี้ นี่นี่ลูกยางตัวนี้เดี๋ยวไปซื้อมาใส่ไหม
สามเที่ยวแล้วเด้อ
เดี๋ยวซื้อมาใส่ไหม ไม่สาก
อืม
สากมันอันนี้ไงสากมัน
จากเนี้ยโพดมันดันดันออก
ใช่ คือบัดนี้
มันปีนออก
ถ้าเขาใส่ใส่ขาสากเงามันบ่สากเงามันบ่ล่ะ
ไหนสากขังอยู่ไหนสากขัง
มันเกิน นี่สากสั่นนี่สั่นหน่อยเดียวหนึง
สวัสดีครับอยู่ผมช่องวัยรุ่นจไดครับ วันนี้จะมาดู BMW ครับเรียบร้อย
BMW
อันนี้สากของมันบ่
นอกจากคาดคาดไปได้เท่าไหร่
แมน
ลูกยางขาด
นู่นทำอยู่ของรถนู่นน่ะ
บักทะเลกับหัวแต่มา
คาดเป็นอย่างนี้
มาแต่สีเมีย
คาดมันหลุด
คาดกันเป็น
สร้างมาต่อ
ฉาก
บักอันนี้
ฉากมันใหญ่กว่ากัน
สร้างมันไงก็
ครับมันใส่ฉากเงาโพดนี่
แมนอันนี้เฮ็ดเอาเอง
อันนี้
อันนี้
อันนี้กระจกรถนะเว้ย
นี่ของมันถ้า
ทำเอง
เออทำเอง
ถ้ามันเกินฉากของมันสปริงออกเลย
นี่ดิ
ลูกสูบนี่
สร้าง
โอ
ลูกสูบไม่ใช่เรายาง
้
แมน
อันนี้ลูกสูบ
ขาด
คือมันดันแห้งโพดนะเข้าใจบ่
เหยียบเอาเหยียบเอา
มันเหยียบอ่าเหยียบมัน
ยางลูกสูบขาด อันนี้
น้ำมันมันดัน
ถ้าทานเก่ามันบ่เป็นหยังดิแม่นบ่
พอแทงเข้าไปปุ๊บมัน
อืม
แม่นบ่พ่อ
ยาวมันก็จะดันเกิน
แม่น
มันก็จะขาด
เออใช่ถูกต้อง
มันต้องใช้ลูกสูบอ่ะนั่นนะลูกสูบโซนิกครับผม
ก็ได้ก็ไปเปลี่ยนใหม่แล้วรู้สึกส้น
สุดๆอีกอะ
นี่
ว้า
ไปเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วส้นอีกเนาะ
นี่ครับต้องใช้สาก
อันนี้มันโคตร
เด็ก
เลยมัน
ส้น
เด็กควรลูกบ่
ฮะ
ควรลูกมาใหม่บ่นี่เด็กควรลูกมาใหม่บ่
บ่ได้ควรครับบ่ได้ควรอันนี้คือว่าเดิมๆของมัน
เดินเดินเลยตีปอก
บ่ได้เปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนปอกมัน
บ่เดิมหมดเลย
แต่ว่าถ้า
เดี๋ยว
ตะกี้ตะกี้รถเอาไปเห็นหยังมา
เดี๋ยวนี้จะมาจู
บ่ได้เฮ็ดหยังถ้าได้เปลี่ยนก็เปลี่ยนได้
พอ บ่
อืม
อืมเปลี่ยนแคมใหม่บ่
เดิมแคม
ดื่มเค็มรีแบตไหมครับครับนี่
รีแมป
บ่ได้เฮ็ดหยังได้รถคันนี้แต่ว่าถ้าเฮาถือที่เบรกรีแม็กไม่
บ่แต่ว่าคือควนดำคักแท้ คือควนดำคักแท้
ดำว่าเครื่องมันรวม
ว้า
ซึม
เครื่องวะ
เป็นลูกศรเป็นเป็นแหวนเป็นหยังวะบ่
เกินลงก่อนนำ
ถ้าเก่งมากเออเธอทำไมควรหลวมจัง ต้องไปเช็คข้างล่างหน่อยไหมเครื่องเหลือง
อืม
เช็คเครื่องด้วยนะ
อืมเช็คเช็คช่วงล่าง
เครื่องไหน
อันนี้ผมดูแล้ว
เช็คเครื่อง
ประเมินอาการแล้วไม่ใช่เครื่องหลวงครับ
ครับว่า
ควันดำเกิดจากอาการน้ำมันหนา
นี่
น้ำมันหนา
ใช่ครับ
น้ำมันนะครับ
น้ำ
น้ำมันอะไรครับหนา
น้ำมัน
น้ำมันน้ำมันพืช
น้ำมัน
น้ำมันอะไรหนา
น้ำมันมรกต
นี่โอ้ตายแล้วนี่พูดพูดตามตรงนะถ้าไปทำเครื่องใหม่
ดู เคลียร์
เครื่องไปแล้วนี่
นี่
ประมาณเท่าไหร่วะ อันนี้ยังไม่เกิดเลยเครื่องนี้
น่ะอันนี้ยังไม่เกินนะครับ ยังไอเป็นเป็นล่มเป็นแรงอยู่ใช่ปะนี่
ยัง ยังครับยังไม่เกิด ตั้งแต่ไอ้เบิร์ดตัวเล็กๆอืมมันมาปั่นไถนา
อ่า โอ้
รับจ้างมาจีบ
จักศตวรรษแล้ววะดิ
เนี่ย สมัยตะกี้มันมีนะ
นี่สมัยตะกี้
เออ
นี่ครับ
มันมีเครื่องตัวนี้ที่ว่ารับจ้างไปเป็นหมู่เป็นพวก
มันก็จะคล้อยหน่อย
อืมไปด้วยกันไง
อืม
ห้าคันหกคันนี่เครื่องนี้
ครับ
มาจากอุดร
ไม่ต้องควานใหม่เนาะลูกหลวงพ่อเนาะ
ครับ
มาจากอุดรเลยเนาะ
ครับ
หลวงพ่อ
สั่งตรงจากอุดร
ผมมาจากอุดรหรือว่า
โอ้
ขี่มาแต่อุดรน่ะ
อุดร
ครับ
ป้าดขี่มาแต่อุดร
ถ้าขี่มาแต่อุดรถ้าไม่ไม่ขี่ไม่มามาถึง
ปูด
เจ้ารถปิกอัพเขาขี่มาไง
อ๋อ
อื่นถ้าไปขี่มาไม่ถึง
อันนี้ใช่ไหมครับ
โอ้แรงครับถ้า
ใส่แค่ลูกเนาะ
เหมือนเหมือนคนแหละ ถ้าทำเครื่องในมันก็แรง
นี่
เฮ้ยแม็กแม็กคันนี้มีแต่ลมไหมปะ
มีมี
ทางชาหน่อยลูกพี่ทางชาหน่อยลูกพี่
โอเคเนาะ
เนี่ย โอเค
มีไหมมีไหมพี่อย่างนี้แหละไม่เป็นยัง
แค่ออกแล้ว
ไง
ไงมา
เอาตัวนี้ไปซ่อม
ต่อครับต่อ
ฮะ
เครื่องใหญ่
ถอดออกตัวนี้ออกเดี๋ยว
เจ้าของรถนะครับเจ้าของ
เออ
ปุ๊บมันถึงมีแกนถอดออกเราเขาจะดูว่าแกนที่มันเขาล็อกกันว่า
แมน อ่า
ว่าตัวนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่าเขาเปลี่ยนใหม่ก็ได้แต่แต่
ครับ
เป็นลูกยางลูกสูบมาเนาะพ่อเนาะ
อืม
มันถึงมีตัวล็อกมันอยู่เข้าไปซุบกึบจังซี่นะที่ล็อกกันเวลาอยากให้ดึงออก
อ๋อ
ไม่มีคันนี้ไม่มี
โอ้
ลองสิ
ใช่นะ
พ่นสีแม่เคาะพ่น
เขาบอกให้สั่ง
แมน
สีแม่เฮ็
ให้คน
แมน
ดให้งามๆเลยเฮ็ดเฮ็ด
ทำจ้า เขายกนิ้วใส่กูหน่อยอย่างนี้เลย
สีสีเอาสี
เขาเอิ้นหยังก่อน
สีสีหยังเอาสีเอาสีหยัง
สีเก่ามันนี่ล่ะ
ถ้าอยากได้อะ สีเก่า
อืม
ไม่สวยครับพ่อเอาสีใหม่
เอาเขียวเนี่ย
แดงไอ้ทาเลมโบ
เขียวเทาลมโบโอ้มันได้ เอาเขียวใบตอง
แต่อืมเอาไงๆเพราะคือประตูต้องทำน่ะ <laughs> ประตู หาต้นกล้วยป่ะ
โอ้ยต้นกล้วยนี่บอกบอก
นี่ครับผม นี่ครับผม
ฟันฟันในเครื่องลูกมันเมื่อยมัน
มันจบก็คือ
มีค้ำมี
พอออกได้
เขาออกได้เลย
อ่ะเขาเขาออกหน่อยเขาออก
ไม่ใช่แต่ว่าเอานี่ออกก่อน
ออกได้เดี๋ยวถอดประตูออกถอดประตูออกก่อนก็ได้ตัวนั้น
ดึงดึงออกดึงออกดึงออก
ได้มาก่อนไอ้ตัวนี้จะเกิดนะครับนี่ยังเป็น
แค่เหยียบไม่ใช่ชน
ใช่ไหมยังเป็นลูกออสอยู่ใช่ไหม
นี่
ยังเป็นลูกออสออส
คำคำไทยแล้วก็พี่คำไทยตัวนี้ก็คือไม่ได้ซื้อมานะครับ ของเสียเบิร์ดนะครับผมเสียเบิร์ดใส่ให้
อันนี้เขาก็ไปขูดขูดออกโป้สีไหม
ขโมยครับ
นี่ลิงอีกจังหน่อยหนึงลิงอีกหน่อย ไปไงล่ะเรดอนอีหลีรถแรกอีหลีเลยครับดิครับไปให้ไปหน้าใดนะครับผม
พ่อก็โหดต้องสูตรดอก
ไปขุดปูขุดหอยขุดปลา
พระอาจารย์กับพี่
ติดติดเบิร์ดปะ
เรา ไม่ได้ไม่ได้
ติดเบิร์ด
ไม่ลงทะเบียนรถ
อืม
ว่าถ้าคนออกไปรีเบียนไม่
นี่ครับนี่เจ้าของรถของแท้แล้วนะครับผม
นี่เจะของรถครับ
อันนี้ไปแค่เป็นในนามสวมรอยนะครับ
เอ่อสวมรอยครับ
เขาได้ไปซื้อมา
เขาก็ นี่
มันมันเมื่อไรพอกับสูตรมา
ผมบอกว่า
พอไปกินข้าวเด้อเอ๊ะเจ้ากินข้าว
โอเคเนาะ
ครับ
แล้วแล้วแล้วเอารถเก๋งคันนี้ออกแล้วอยู่ไปไหมหันเนาะ
เออได้มันดับบ่ได้ปะ
เปิดโชคอย่างเดียว
เปิดช่วงอย่างเดียวเพราะว่ามันดับบ่ได้ปะ
มันมันลงหลายแล้วมันลำคาญติดตัวเจ้า
แมน
ที่ลงอย่างเดียวติดอย่างเดียวเลยเลย
แห้งอีหลีเลยคันนี้
เครื่องมันแรงไงพ่อ มันจะไปอย่างเดียวไง
มันจะอยากจะไปอย่างเดียวแต่ไปไม่ได้หรอก
เออ
เราก็จะ
ก็เจอท่อแบบนี้ไม่ไหวนะครับ
การเชื่อ
นี่เป็นไงล่ะ
เฮ้ยเอาตัวนั้นมาใส่ดิ ตัวนั้นน่ะ
ท่อโซนิกสวยเนี่ย
จะได้เน้นๆตัวเมื่อกี้นี่
เออ เออ งง
พ่อมึงอะ
ไหน เจ้าอะไรมาบุก
ดูตรงไหน ดูดิ
แต่คอนี้ไงมันเน้นรถมันโอ๊กมันจะดัง
ท่ออ้วนอองเงินนะครับผม ท่อสูตรนะครับ
ทำไม
ใช้ในพ่อแข่งเท่านั้นนะครับ
ทำไมสามแข่งกันนะ
เฉพาะสนามแข่งเท่านั้นเลย เออ ได้อยู่ดิ
เฮ้ย ได้อยุตานี้ตานี้
เฮ้ยอีกที
ตานี้เฮ้ย
เอาเดี๋ยว เอาเอาเอาไปครับ เดี๋ยวเอา
ไอ้จันกอนเต้
เราสตาร์ทดูครับผม
ไปที่ไหนมานี่
อ้วนอเงิน
หันซ้ายขึ้นหันซ้ายขึ้นไอ้ควัน
โอ้ยอีกที
คอยดูเขม่าเต็มไอ้ท่อเลยเด้อคอยดูเด้อ.